ะเนาะค่อ้าอนยากเมื่อกี้บอกว่าน้ำตาแค่นี่ก็จะไหลแล้วแล้วความคิเราแบบไม่อยากสัมภาษณ์เลยคือขอพยายามพูดเสียงดังคือมันตื่นมามันก็เหมือนแบบมันยังไม่ใช่เรื่องจริงเลยมาเมื่อเช้าไปทำรายการก็ เรื่องประเด็นของมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่ไม่อาจจะไม่ใหม่หรอกแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนอะไรเงี้ยอ,อมันเหมือนฝันตั้งแต่ตอนที่ออกเป็นและคือทําไมทําไมเพื่อเราโชคหลายจังจนวันหนึ่งมันผ่านกระบวนการการรักษามาเรื่อยๆเป็นกําลังใจให้กันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ ต้องบอกจริงๆว่ามันมีความหวังมันมีความหวังและพวกเราก็อยู่ด้วยความหวังตัวอ,อมเองก็อยู่ด้วยความหวังซึ่งความหวังที่อ,อมมีอ่ะผมอายุสี่สิบแล้วอะ่ะแต่ผมยังไม่เจอใครมีความหวังในการมีชีวิตอยู่ขนาดนี้มาก่อนเอ,อวันนี้ผมไปพบเพื่อนอะ่ะคือคือผมพูดตรงๆผมวันนี้ผมไปพบเพื่อนครั้งแรกเ,เมื่อตอนเมื่อตอนผ่าตัดรอบแรกเสร็จนะครับ ผมเตรียมใจไว้ว่าแบบโหสภาพมันจะต้องเป็นยังไงคิดไว้ในหัวเยอะมากแต่ปรากฏภาพที่ผมเห็นคือผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอาจจะดูโทรมไปหน่อยแล้วแต่เขามีแต่รอยยิ้มมีแต่มีแต่รอยยิ้มที่ที่อยากมีชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เลยทําให้เราอ่ะหวังไม่ไม่หวังคือคิดเลยแหละว่ายังไงอ่ะผ่านไปด้วยดีแน่นอนเอ่อ จนกระทั่งมันมาถึงวััเสเร์ที่ผ่านมามันก็เลยอย่างที่บอกมันก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยมันยังมันยังไม่จริงอ่ะแล้วพอมันมันคิดอย่างเงี้ยมันก็มาคิดถึงความเป็นจริงว่าวันนี้เราต้องมางานศพเพื่อนมันก็เลยเสียใจคือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ออมที่มีกำลังใจทีมากอย่างที่บอก<ฮ>อสุด,ส,ดสุดครับคือคือผมว่าใครไม่เห็นไม่ไม่มีทางรู้เลยว่าแบบกําลังใจในความหมายของผมของกําลังใจในการชีวิตอยู่ของออมอะมันเยอะขนาดไหนอะมันมันต้องสัมผัสจริงๆริงอะคือออมเป็นคนสนุกออมเป็นคนชอบแอดเวนเจอร์ออมเป็นคนชอบแอคทิวิตี้เยอะเยอะแต่วันนั้นอะ่ะเขาทําอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เขาได้แต่อยู่กับบ้านกับโรงพยาบาลสองทีแต่แต่อย่างที่ผมบอกไปเขามีแต่รอยยิ้มอ่ะเขามีแต่คําว่าเชนโตรเจ็บเหลี่ยแต่มันแบบแตกูตู้เว้ยในรอยยิ้มอ่ะเขาพูดคําว่ากูไม่อยากตายว่ะเชนมันก็เลยทําให้เห็นว่ามันมันกําลังใจมันสูงแล้วแล้ว แล้วที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินเสมอเะว่าโรคมะเร็งมันสามารถหายได้ด้วยกําลังใจผมก็เลยคิดว่าเพื่อนผมต้องรอดอ่ะแต่ว่าแบบโรคมันเข้าใจหลังกบนี้ในวันที่เพื่อนเรากำลังต่อสที่กับโรคนี้ค่ะเราได้ให้กําลังใจหรือเมื่เวลาเจอกันเราพูดคุยกันหรือทำอะไรร่วมกันได้ไหมคะคือมันก็มีผมเป็นกันให้กําลังใจที่ลําบากมากเลยเพราะว่า เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาเจ็บขนาดไหนเขาได้แต่พูดว่าเขาเจ็บมากมันก็เลยแบบเฮ้ย hey, มึงต้องสู้นะหายกลับมาทํางานกลับมาสนุกขึ้นใหม่อาจจะใช้ชีวิตได้ไม่โลดโผนเท่าเดิมแต่ด้วยอายุของพวกเรามันก็คงโลดโผนขนาดนั้นไม่ไหวละแต่กลับมามีชีวิตปกติทํางานมาหาสร้างผลงานดีๆให้กับแฟนละครแค่นั้นผมว่ามันมันก็มีความสุขแล้วมันก็เป็นคำการให้กําลังใจในรูปแบบนั้นเออ แต่ที่มันแบบผมเสียใจมากๆาก็คือเมื่อไม่กี่วันก่อนที่เขาจะไปแคลร์ภรรยาผมบอกว่าอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าโทรหาออมยังผมก็แบบเออเดี๋ยวโทรแต่ตอนนั้นอะ่ะมันขับรถอยู่แล้วมันก็เหมือนแบบกำลังคิดงานอยู่มันก็เลยไม่ได้โทรมันก็เลยโคตรเสียใจเลยน่าจะไม่น่าเดี๋ยวเลยว่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ก็ผ่านไปแล้ววันนี้ก็ได้มาบอกเพื่อนแล้วว่าแบบกูสัญญาคุณจะมาทุกวันที่กูมาได้แสดงว่าเราก็ติดใจกับจริงนั้นของเราตรงนี้นว่าคือมันมอ,นะอย่างน้อยได้ยินเสียงแน่นอนตอนใช่ครับใช่ครับอย่างน้อยก็ก็ก,ก็ก็ได้คุยได้ได้ได้พูดคุยกันแต่มันมันก็ทําอะไรไม่ได้มันก็มันก็ผ่านไปแล้วคิดว่าหอหน่าจะมีห่วงอะไร ผมระว่าอ๋อมไม่ห่วงอะไรไม่มีผมว่าอ๋อมไม่มีห่วงครับเพราะว่าอ๋อมทําหน้าที่ของตัวเองในการดูแลครอบครัวผมเชื่อเชื่อมั่นเต็มเต็มเลยจากล่าสุดท,ที่ได้คุยกันว่าอ๋อมทําทุกอย่างดีที่สุดแล้วอเออไม่ว่าจะเป็นการดูแลพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นการดูแลน้องแล้วสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้อะผมเชื่อมั่นว่ามันสามารถดูแลครอบครัวไ,ได้อีกได้อีกยาว วันนี้ผมไม่อยากให้เพื่อนห่วงอะไรเลยสักอย่างเดียวแล้วถ้าออมมองมองลงมาวันนี้ผมว่าเขาแน่จะยิ้มเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาชอบพูดเสมอเลยว่าพวกมึงลำคาญกูเพราะเขาเป็นคนอาจจะดูเงียบเงียบมีมุมส่วนตัวสูงเลย แต่เวลาเขาอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาจริงๆอะไรเงี้ยเขาพูดมากมากเลยเขาพูดแบบพูดไม่หยุดเลยพูดได้ทั้งคืนเลยเขามองตรงพูดบางทีจนถึงหกโมงเช้ายัางพูดอยู่เลยแล้วพวกผมก็จะแบบอะไรอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะเพราะชอบพูดเสมอเลยเจอกันว่าพวกมึงลำคาญกูใช่ป่ะพวกมึงไม่รักกูใช่ป่ะวันนี้ถ้าเขามองลงมาเขาเห็นแล้วไม่ใช่แค่พวกผมที่ ที่รักเขามากๆจากสามวันสี่วันสามวันที่ผ่านมาเขาจะเห็นเลยว่าแบบคนรักมึงโคตรเดยอะเลยออกดีใจที่ได้เห็นคนรักมึงเยอะกันาดนี้ยว่ามึงดีใจในตอนที่ในอนที่อ,อกอรักษาตัวเขามีความหวังตลอดเวลาแล้วเขาจะหก คุณีวิงีง่คุณจะปขั้นว่าถ้าเกิดหลังจากที่หายแล้วอมีเป้าหมายชีวิตหรือมีอะไรที่อยากจะทําหลังจากที่ตัวเองหายไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นครับแต่พูดแค่ว่าสิ่งที่ผมได้ยินจากออมคืออมเขาห่วงเรื่องงานเขาห่วงเรื่องงานเขาต่อให้เขาจะสร้างทุกอย่างมาสมบัติมีหรือสร้างบ้านให้พ่อให้แม่แล้วก็ตามแต่ว่าเขาก็ห่วงว่าแบบกลับมาคนจะยังรักเขาอยู่ไหมเอ่อ ผมได้ถ่ายภาพกับเพื่อนแต่ก็ไม่ได้แบบโพสตไม่ได้อะไรเพราะว่าไม่อยากให้ใครเห็นเขาในสภาพที่ที่คือเขาโสมเขาโกว่าเออเดี๋ยวโสมแล้วจะไม่มีใครจ้างเขาผมว่า๋อมห่วงแค่งานเขาอยากอาชีพ๋อมคือนักแสดง๋อมชอบอยู่ในกองถ่ายละครชอบเล่นละครชอบอยู่กับทีมงานชอบอยู่กับผู้กับชอบอยู่กับเพื่อนนักแสดงเขาอยากกลับมาเล่นละคร เห็นเห็นว่าเขาเวลาเขาอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาชอบถามเพื่อนือนว่ารักเขาไหมทำไมเขาถึงชอบถามมันเป็นคนที่น้อยใจมันเป็นคนขี่น้อยใจแซลนี้เซลหน่อยก็น้อยใจมันก็เลยจะชอบถามว่าแบบมึงรักกูเป้าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมันมันเป็นคนขี่น้อยใจมันก็มันเหมือนเป็นการแซลกันเล่นมากกว่าแล้วอยากบอกอะไรเขาหน่อยไหมคะเื่อรักแรงอยู่ต่อหน้าเคยบอกรักเพื่อนคนนี้ไหม จำได้ว่าเคยเคยก็ก็เคยตอนที่มันถามนี่นแหละมึงรักกูป่ะบอกเออกูรักมึงคือก็รักมันจริงๆอ่ะไม่อยากไม่อยากให้มันไปเร็วกว่านี้น่าจะอยู่มีเวลาร่วมกันอีกหน่อยก็ย,ยังดีแต่ไม่เป็นไรวันนี้คือ ขอให้เพื่อนแบบขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วก็คอยมองลงมาแล้วกันชีวิตเราก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เข้าวงการผ่านทุกผ่านสุขสนุกสนานกันมาแบบเรียกว่าเต็มที่แล้ววันนี้ต่างคนต่างมีชีวิตแต่ทุกคนคำว่าเพื่อนก็คือเพื่อนยังไงยังไงก็ก็รักมันมากๆครับแล้วพยายามจะมาหามัน ทุกวันพยายามจะคิดถึงตลอดคือคนรักของเยอะมากเราเยู่มาสี่วันตลอดเวลาที่ผ่านมาความรักที่คนมีให้อออมสมคำเป็นครอบครัวด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องสาวะไรอย่างนั้นนั่นคือเรื่องน่ายินดีมากๆครับที่พ่อกับแม่แล้วก็ทั้งภรรยาหอมดาเลียแล้วก็น้องสาววันนี้เขาได้เห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยคนรัก๋อมเยอะมากๆมากๆแบบมากจริงๆครับผมว่านั่นก็คือสิ่งที่ยังทําให้เขายินได้ว่า ลูกเขาน่ารักขนาดนี้อย่างที่เห็นว่าี่ชยเงก็ได้ไปทาข้าวพ่าก็ได้มีการโพสต์ถึงพีอคือผมกับกันเนี่ยหรือแม้กระทั่งกับกับออมอาจจะได้เจอมากกว่ากันด้วยซ้ำเพราะว่ากันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ากันเขางานยุ่งพอสมควรแต่ทุกครั้งที่เราเจอกันมันมันไม่เหมือนคนโตแล้วมาคุยกันมันเหมือนเด็กคนหนึ่งที่แบบเพิ่งเข้าวงการอ่ะ แล้วก็มีผู้มักับคนหนึ่งที่กํากับผมเรื่องแรกในชีวิตก็คือพี่ปามานั่งอยู่ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุยกันมันมันเหมือนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วที่เรานั่งคุยกันแล้วเราก็เลยแบบอยากให้อ๋อมเขาอยู่ด้วยนะตอนนั้นเราไม่รู้หรอกเขาอยู่ไม่อยู่แต่ว่าเราก็อยากให้เขามานั่งอยู่ข้างๆเราฟังเรื่องที่เราคุยเราคุยเรื่องเขาเราคุยเรื่องสมัยเด็กที่เราพบเจอกันมาอนะไรางเนี้ท่านอ๋อมอนั่งไหมคะ ผมผมไม่ไม่ได้เป็นคนมีเซนต์มีอะไรเรื่องพวกนี้แต่ว่าแบบทํามีคนถามมากลัวไหมมาหา,ามามามาได้เลยครับมาได้แต่อย่ามาแบบน่ากลัวขอกนันอันนี้บอกไว้ก่อนาะบอกมันไปนลออเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ